ทนายตั้มเดอะซีรีส์ดังกว่าละครหลังข่าวจริงๆ อย่าคิดว่าละครกลางข่าวจะอยู่รอด เพราะแม้แต่ฮอลลีวูดก็แทบจะอยู่ไม่ได้ ความโลภและความอยากได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดจะไม่เคยให้ความสุขแก่ผู้ใด การกระทำที่ดีและคำพูดที่รอบคอบควรเป็นหลักในการใช้ชีวิต ทนายตั้มเป็นที่รู้จักในเรื่องการสู้คดีอย่างแน่วแน่ และมั่นคงแม้เขาจะมีชื่อเสียงในวงการ ทว่าพฤติกรรมของเขาเริ่มถูกวิจารณ์อย่างหนักหลังมีข่าวลือว่า เขาวางแผนเตรียมตัวสู้คดีนี้มานานแล้ว หลายคนเล่าว่าเขามักหลุดพูดถึงสิ่งที่เขาทำราวกับกำลังชี้นำให้คนเข้าใจว่าความชั่วมันต้องจบลง หรืออาจเป็นความคิดที่เขาใช้เป็นเครื่องมือบังหน้าเพื่อให้คนทั่วไปไม่สงสัยในความมืดที่ซ่อนอยู่ เงินอาจทำให้คนทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องโดยไม่รู้ตัวการไม่สำนึก และการไม่ยับยั้งชั่งใจเป็นสิ่งที่ทำให้สังคมเสื่อมลง เหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนที่ชัดเจนว่าอำนาจเงินไม่ได้มีคุณค่าที่แท้จริง หากไม่ได้มาโดยคุณธรรมและการทำงานสุจริต สิ่งที่ทำให้หลายคนสะเทือนใจคือการหันหลังให้กับพี่อ้อยลูกความที่ให้การสนับสนุนเขามาตลอด โดยพี่อ้อยไว้วางใจในตัวทนายตั้มมาก และมองว่าเขาจะดูแลผลประโยชน์ให้ได้อย่างซื่อตรง แต่ทนายตั้มกลับใช้ความไว้วางใจนี้ ให้เป็นโอกาสในการกอบโกยเงินไปจนหมด เมื่อมองในแง่มุมของความเป็นทนายผู้นำทางกฎหมาย ผู้คุ้มครองสิทธิของประชาชนการที่บุคคล เช่นนี้ทำเรื่องเหล่านี้ยิ่งทำให้เกิดคำถามว่ามีอะไรอยู่เบื้องหลังจิตใจของทนายตั้ม จากการสอบสวนพบว่าทนายตั้มพยายามซ่อนเงิน ที่ได้มาจากการฉ้อโกงนี้ไว้ตามบ้านญาติหลายหลัง และยังมีข่าวลือว่าเขาได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่บางคนในกระบวนการซ่อนเงิน ยิ่งทำให้สังคมเกิดความเคลือบแคลงใจต่อระบบการบังคับใช้กฎหมายว่ามีความโปร่งใสแค่ไหนในแวดวงการเมืองและสังคมไทย การฉ้อโกงมักถูกมองว่าเป็นเรื่องปกติของผู้ที่อยู่ในอำนาจทว่าการเปิดโปงกรณีของทนายตั้มทำให้ประชาชนได้ตาสว่างว่ามีอีกหลายสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง แม้ทนายตั้มจะเป็นทนายที่เก่งในเรื่องการพลิกเกมคดี และมีทักษะที่แข็งแกร่งในกระบวนการยุติธรรม ทว่าเมื่อความสามารถนั้นกลายเป็นเครื่องมือในการบิดเบือนและทำร้ายผู้อื่น มันก็กลับกลายเป็นดาบที่ทำร้ายทั้งตัวเขาเองและผู้คนรอบข้าง สำหรับหลายคนที่เฝ้ามองเหตุการณ์นี้การเห็นคนเก่งที่ขาดคุณธรรมอาจกลายเป็นอันตรายอย่างใหญ่หลวง บางคนถึงกับกล่าวว่าทนายตั้มกำลังขุดหลุมฝัง งอตัวเอง การกระทำของทนายตั้มยังส่งผลกระทบอย่างหนักถึงครอบครัวที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะลูกที่ต้องมาแบกรับผลของการกระทำที่ผิดศีลธรรมของบิดา ที่อาจนำพาตนเองไปสู่จุดจบที่ไม่น่าภาคภูมิใจเหตุการณ์นี้สำหรับวงการกฎหมาย และประชาชนทั่วไปให้ระมัดระวังในการยกย่องคนที่เก่งเพียงเพราะฝีมือ โดยไม่มองถึงคุณธรรม วงการกฎหมายและความชั่วร้ายที่ไม่อาจคาดเดาได้แม้ว่า ทนายตั้มจะเตรียมสู้คดีด้วยแผนที่ซับซ้อน แต่บรรดาผู้เกี่ยวข้องยังเชื่อมั่นว่าความชั่วไม่อาจหลีกเลี่ยงกฎหมายไปได้ตลอด แม้เขาจะมีความสามารถในการต่อสู้คดีแต่ลึกๆแล้ว ทนายเขามีความหลงตัวเอง และเชื่อว่าตนเองฉลาดกว่าคนอื่น จนกระทั่งทนายตั้มเริ่มใช้ความฉลาดนั้นไปในทางที่ผิดโดยการหลอกลวงข่มขู่ และใช้อำนาจในทางที่มิชอบเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองและเครือข่ายในที่สุด ความโลภและการกระทำที่ผิดศีลธรรมนี้กลับทำให้เขาตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ คดีทนายตั้มไม่เพียงส่งผลกระทบต่อผู้เสียหาย โดยตรงเท่านั้น ยังส่งผลกระทบถึงครอบครัวและลูกหลานของทนายตั้มเอง ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาได้วิเคราะห์ว่าความผิดพลาดของทนายตั้มมีแนวโน้มที่จะทิ้งรอยแผลไว้ให้กับลูกหลานนอในอนาคต เนื้อ อองจากสังคมจะมองพวกเขาในแง่ลบนี่เป็นผลกระทบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อมีการกระทำที่ละเมิดศีลธรรมอย่างร้ายแรง การสืบสวนคดีทนายตั้มยังคงดำเนินไปอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะในประเด็นการฟอกเงิน และการกระทำที่ไม่ชอบอีกหลายประการ ตำรวจได้พบเบาะแสว่าเงินบางส่วน ถูกกระจายออกไปยังเครือข่ายครอบครัวและเพื่อนฝูงผ่านช่องทางที่แยบยล โดยคาดว่าเงินถูกนำไปซ่อนในบ้านหลายแห่ง ที่เป็นทรัพย์สินของทนายตั้มและครอบครัว ตำรวจยังเตรียมขยายผลการสอบสวนไปยังบุคคลที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม คดีทนายตั้มปัญหาเชิงโครงสร้างในวงการกฎหมายไทย ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายบางคนออกมาเตือนว่าการคอร์รัปชันและการใช้ความรู้ในทางมิชอบนั้นเป็นปัญหาที่มีอยู่จริงในวงการนี้ ไม่เพียงแต่สังคมจะได้เห็นบทบาทของตำรวจและนักข่าวที่ช่วยเปิดเผยความจริง แต่ยังเป็นบทเรียนให้กับผู้ที่ใช้วิชาชีพนี้ในการหลอกลวงประชาชนอีกด้วย แม้ว่าทนายตั้มจะถูกตั้งข้อหาหนัก และอาจถูกจำคุกตามกฎหมาย แต่ผู้เชี่ยวชาญกฎหมายตั้งข้อสังเกตว่าระบบกฎหมายไทยยังคงมีช่องโหว่ในการจำกัดระยะเวลาการลงโทษ คดีนี้อาจกลายเป็นกรณีตัวอย่างของการนำเสนอแนวคิดใหม่ เพื่อให้มีการลงโทษที่รุนแรงและเหมาะสมกับ บอกการกระทำผิดของผู้ต้องหา ชัดเจนว่าทำชั่วได้ชั่วการกระทำที่ผิดศีลธรรมไม่เพียงแต่จะทำลายชีวิตของผู้กระทำผิด แต่ยังส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างอย่างลึกซึ้ง คนไม่มีเงินไม่มีงานก็อาจทำให้ใครหลายคนเริ่มต้นทำในสิ่งที่ขัดต่อคุณธรรม แต่เมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลายคนเริ่มรู้สึกว่าความโลภสามารถทำลายความน่าชื่นชมและความเคารพได้ หากคำพูดที่กล่าวออกมาไม่ได้ถูกคิดอย่างถี่ถ้วน ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็น่าจะมากเกินกว่าการขอโทษเพียงคำพูด พี่หนุ่มกรรชัยที่เป็นบุคคลที่มีภาพลักษณ์ชัดเจนเรื่องความซื่อสัตย์ ความน่าละอายคือคำที่หลายคนใช้เรียกเหตุการณ์นี้ เมื่อการกระทำที่ดูเหมือนเป็นการตบทรัพย์เริ่มปรากฏเป็นเรื่องที่เห็นได้มากขึ้นในสังคม คำถามคือเมื่อไหร่การกระทำเช่นนี้จะหมดสิ้นไป ประเทศไทยจะปลอดจากคนที่พร้อมกระทำสิ่งที่ขัดต่อคุณธรรม เพื่อแลกกับเงินและผลประโยชน์จริงหรือไม่ บทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรสังคมยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิด การกระทำที่ถูกตั้งคำถามนี้ นอกจากจะทำให้หลายคนเสียดายความทรงจำและความรู้สึกดีๆที่เคยมีต่อคุณทนายแล้ว ยังอาจทำให้เขาสูญเสียที่ยืนในสังคมอย่างสิ้นเชิงการกระทำที่ฟังดูน่ารังเกียจและขัด แย้งกับภาพลักษณ์ในอดีต เป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนโกรธจนลมออกหูแฟนคลับเขาต่างแสดงความเสียใจและผิดหวัง และเชื่อว่าการกระทำนี้จะทำให้คุณไม่ได้เกิดในวงการทนายนี้อีก พี่หนุ่มกรรชัยเป็นคนที่ไม่ประมาทและรู้จักรอบคอบกับทุกอย่างในชีวิต การจัดการกับสถานการณ์ต่างๆอย่างระมัดระวังทำให้เขาสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีในวงการและสังคม การมีชีวิตที่ยึดมั่นในความซื่อสัตย์และคุณธรรมไม่ใช่สิ่งง่าย แต่พี่หนุ่มได้แสดงให้เห็นว่าแม้จะเป็นเรื่องยากเขาก็สามารถยืนหยัดอย่างมั่นคงได้เสมอ พี่หนุ่มกรรชัยเป็นบุคคลที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกอบอุ่น และมั่นใจด้วยความดีและการกระทำที่เต็มไปด้วยคุณธรรม เขาไม่เคยละเลยผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือ และไม่เคยทำให้คนที่ไว้ใจเขาผิดหวัง สิ่งนี้ทำให้พี่หนุ่มมีผู้สนับสนุนและเคารพเขาในฐานะคนที่ยึดมั่นในความดี ความดีนี้จะคุ้มครองพี่หนุ่มและครอบครัวจากภัยอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ การกระทำนี้ทำให้หลายคนที่เคยชื่นชอบคุณทนายต้องเสียใจอย่างใหญ่หลวง กลายเป็นการทำร้ายตัวเองและทำลายความเคารพที่สังคมเคยมอบให้ ใครก็ตามที่คิดถึงแต่ผลประโยชน์ส่วนตัวย่อมขาดคุณธรรม จริยธรรม ในจิตใจ ซึ่งสุดท้ายแล้วก็อาจนำพอ หาเขาสู่ทางที่ผิด การไม่สามารถรับผิดชอบต่อครอบครัวของตนเองเป็นสิ่งที่สังคมตั้งคำถามกับคุณทนายได้ การจะเป็นคนที่สามารถเป็นที่พึ่งหรือมีความน่าเชื่อถือนั้น ควรเริ่มต้นจากความรับผิดชอบในสิ่งที่ใกล้ตัวก่อน หากไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้คำว่า รับจบสำหรับเรื่องอื่นๆ ก็คงไม่มีความหมายใดๆสำหรับใครได้ คุณหนุ่มกรรชัยแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนที่ตรงไปตรงมาและเมตตาเสมอ ความตรงไปตรงมาของเขาทำให้เขาได้รับความไว้วางใจจากสังคมการทำงานของเขาเพื่อประชาชน ทำให้เขามีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตการดำเนินชีวิตด้วยความดีนั้นสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญ ของคุณธรรมและคุณค่าที่แท้จริงในสังคม